และตอนนี้บาบีก็อยู่กับน้องๆแกนนำเด็กดีวิสตาค่ะ ซึ่งน้องๆเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมเป็นน้องๆที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยแหละในการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะคะ เรามาสัมภาษณ์น้องๆกันเลยค่ะ ว่าน้องๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อเชฟครับ ชื่อจริงชื่อวัชรพงศ์ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแคทค่ะ ชื่อจริงชื่อมณีรัตน์ค่ะ
น้องเชฟใช่ไหมคะ น้องเชฟแล้วก็น้องแคทได้ข่าวว่าน้องเชฟเนี่ยสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นต้นเสียงของโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำยังไงหนูถึงสวดธรรมจักรเก่งขนาดนี้คะ
ตอนไปบวชครับ ที่ศูนย์สวดทุกวันครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไปบวชสามเณรใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนนะคะ
ที่ศูนย์ครับ
อ๋อที่ศูนย์ใกล้ๆนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็ได้สวดธรรมจักรทุกๆวันเลย
ครับ
ก็เลยทำให้หนูสวดได้แล้ว แล้วพอมาที่โรงเรียนหนูก็เลยกลายเป็นต้นเสียงให้กับโรงเรียนนี้ด้วยในการสวดธรรมจักรใช่ไหมคะ
ครับ
หนูรู้สึกยังไงบ้างคะเวลาที่หนูสวดธรรมจักรไปแล้วค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเรียนเก่งขึ้นไหมเรียนดีขึ้นไหม
เรียนดีขึ้นครับ
อ๋อเรียนดีขึ้นเนาะมาฟังในด้านของน้องแคทบ้างน้องแคทเนี่ยมีความเป็นมายังไงทำไมถึงมาสวดธรรมจักรได้คะ
คุณครูชวนสวดค่ะ
นานแล้วหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
แล้วน้องแคทสวดธรรมจักรเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายใจค่ะ
สบายใจ
แล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ
ได้บุญด้วยเอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้รับฟังความรู้สึกของน้องๆกันไปแล้วนะคะในการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรค่ะและสำหรับในช่วงนี้เราไปฟังความรู้สึกของคุณครูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะโรงเรียนวัดถิ่นปุรานะคะเป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่าใกล้วัดนะคะแล้วก็มีคุณครูที่เป็นผู้สนับสนุนให้น้องๆนะคะได้ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับคุณธรรมค่ะในช่วงนี้เรามารับฟังกันต่อมาพูดคุยกันต่อค่ะว่าคุณครูมีแนวคิดอย่างไรมีวิธีคิดอย่างไรที่ทำให้น้องๆในโรงเรียนนี้เก่งและดีค่ะคุณครูคะเรามาต่อกันเลยค่ะได้ข่าวว่าโครงการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่โรงเรียนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วคุณครูเนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้น้องๆเนี่ยค่ะได้สวดธรรมจักรเก่งขนาดนี้คะ
ค่ะ ก็เมื่อครูได้ ทราบโครงการสวดธรรมจักรนะคะ ก็คิดว่ามีประโยชน์มาก การสวดมนต์ จากซีดีที่ของวัดให้มา ก็จะมีเรื่องน้ำที่วิจัยเรื่องน้ำการเสียงสวดมนต์ก็ทำให้น้ำ
ค่ะ
ผลึกของน้ำนั้นสดใสเหมือนเพชรเลย
ค่ะ
ก็เอาซีดีอันนี้มาเปิดชักชวนน้อง
อื
ว่าถ้าเราสวดแล้วจะทำให้เรามีสุขภาพดี
ม อืม
แล้วก็มีอานิสงส์ของบุญ และหนูก็จะมีสติมีสมาธิ
ค่ะ
ทำให้มีจิตตั้งมั่นในการเรียนนะคะ
ค่ะ
พอน้องตระหนักถึง ประโยชน์ของการสวดมนต์แล้วก็มาชวนกันสวดมนต์ตามโครงการนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
จนกระทั่งช่วงที่ปีที่แล้วก็จะมีการรวมโรงเรียนที่สวดธรรมจักร
ค่ะใช่ค่ะ
กันใช่
อืม
โรงเรียนก็ไปร่วมแล้วก็ได้รางวัลโรงเรียนขนาดเล็กระดับ 2อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะถึงแม้ว่านักเรียนเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะแต่น้องๆที่นี่คุณภาพล้วนๆนะคะเพราะว่า บาบีนะคะได้เห็นมากับตาตัวเองนะคะว่าน้องตัวเล็กตัวน้อยนะคะคุณผู้ชมสามารถสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะคะบาบีเชื่อว่าถ้าผู้ใหญ่นะคะทั่วประเทศเห็นเนี่ยจะต้องอึ้งกันเลยทีเดียวค่ะว่าเด็กตัวแค่นี้ทำไมสวดธรรมจักรได้เก่งขนาดนี้คุณครูมีวิธีอะไรเพิ่มไหมคะนอกจากจะมีซีดีมาให้น้องดูแล้วก็ให้น้องฝึกตามแล้วมีเทคนิคอะไรเพิ่มไหมคะทำไมน้องตัวเล็กๆยังสวดได้เลยค่ะ
ต้องตอกย้ำซ้ำเดิมค่ะน้องเล็กๆก็จะสวดได้ก็เพราะเราเริ่มโครงการตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ อื
เราก็ได้สวดต่อเนื่องทุกวัน
ม ค่ะ
นะคะต่อเนื่องทุกวันจนน้องก็ ก็ได้สำหรับพี่ใหญ่ๆก็ได้น้องก็จะได้ท่อนฮุกท่อนอะไรก็จะเสียงดังจะเห็นว่า
ค่ะ อืมค่ะ
พอท่อนที
ที่เป็นท่อนหัว
ซ้ำๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องก็จะเสียงดังตรงนั้นเลยนะคะตรงนั้นน้องจะคล่องเลย
อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดท่อนไหนที่ขึ้นใหม่ก็จะเบาๆหน่อย <laughs> ค่ะ
นะ <laughs> ค่ะ
แต่น้องได้ขนาดนี้เก่งมากๆเลยนะคะในขณะที่แบบบีเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆโรงเรียนที่รับชมอยู่เนี่ยบางโรงเรียนนะคะก็ยังไม่ได้คุณภาพขนาดนี้เลยคุณครูช่วยบอกเป็นแนวทางให้คุณครูท่านอื่นที่รับชมหน่อยได้ไหมคะว่าคุณครูมีเทคนิคอะไรนอกจากการเปิดซ้ำๆอะค่ะ
ค่ะการที่น้อง จะสวดได้นะคะ ก่อนอื่นน้องต้องรัก มีจิตใจรัก เพราะรู้อานุภาพของบุญแล้วก็ประโยชน์ของการสวดมนต์นะคะทำให้น้องมีฉันทะประมาณนี้คุณครูก็ปลูกฝัง ไปเรื่อยๆซ้ำๆย้ำซำเดิมเนี่ยค่ะ
อื้ มค่ะ
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ
อืม
ต้องสวดบ่อยๆซ้ำๆอะค่ะ
อืมที่โรงเรียนนี้สวด วันไหนบ้างคะ
ก็ ถ้าไม่มีกิจกรรมอะไร มาแทรกก็จะสวดตอนช่วงเย็นหลังจากน้องได้ดื่มนมอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะทุกวันเลยเหรอคะ
ดื่มนมเสร็จ ค่ะก็สวดทุกวันนอกจากจะมีกิจกรรมอะไรมาแทรก
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็หยุดไป
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเทคนิคที่โรงเรียนนี้นะคะคุณครูก็บอกไปแล้วว่าให้น้องๆนะคะได้ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะเราก็อย่าเพิ่งไปใส่นะคะเราก็จะต้องให้น้องเห็นประโยชน์ก่อนนะคะว่าน้องสวดมนต์เนี่ยน้องได้ประโยชน์อะไรในตัวน้องนะคะก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนเก่งขึ้นด้วยนะคะก็มีสมาธิมีสตินะคะหลังจากนั้นนะคะก็เป็นการให้น้องเนี่ยได้สวดบ่อยๆที่โรงเรียนนี้นะคะน้องๆเนี่ยสวดเก่งมากๆเลยเมื่อสักครู่นะคะคุณครูก็ได้บอกแล้วว่าใช้ความถี่ในการสวดนะคะแล้วก็สวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะปีนึงได้แล้วไหมคะ
ค่ะปีที่แล้วอะค่ะ
1 ปีนะคะ1ปีบอกว่าน้องที่เนี่ยเจ๋งมากๆเลยค่ะสำหรับในเรื่องของการสวดธรรมจักรนะคะด้วยคุณครูเนี่ยสวดเองด้วยแล้วก็พาน้องๆเนี่ยสวดกันทั้งโรงเรียนเลยคุณครูมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะในการสวดบทนี้ค่ะ
บทนี้บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็เป็นบทแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเทศนาสั่งสอนปัญจวัคคีย์ ก็ ในหนังสือสวดมนต์ก็จะมีความหมายให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ ก็ประทับใจเนาะพอสวดแล้วก็รู้สึกดี ใจเย็นขึ้นมีสมาธิ แล้วได้พาน้องๆไปสวดที่หน้าเจดีย์ด้วย
อืม
นะคะ ได้เข้าไปดูนิทรรศการ
ค่ะ
ที่วัดด้วยนะคะ
ค่ะอืม
ยิ่งไปสวดหน้าเจดีย์ยิ่งมีความสุขมากมันรู้สึก
ปลื้มนะคะค่ะ
เย็นกายเย็นใจ ค่ะ
อืมค่ะแล้ว
แล้วก็ปลื้ม
เท่าที่คุณครูได้เห็นนะคะนอกจากคุณครูเองก็ปลื้มแล้วคุณครูได้เคยถามเด็กไหมคะว่าน้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการที่น้องๆได้สวดธรรมจักรค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยน้องก็จะแบบ ว่า เมื่อยนานจังเลยประมาณนี้ <laughs> สวดครั้งแรกๆคุณครูก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันว่าโอ้บทนี้ยาวนานแล้วเราจะจำได้ไหมเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะอืม
เราอยากจำได้จังเลยโดยไม่ต้องเปิดหนังสือนะคะ
อืมค่ะ
พอนานๆเข้า น้องก็จะกระสับกระส่ายมาก เป็นกระสับกระส่ายน้อย
<chuckles>
<laughs> แล้วก็พัฒนาได้นานขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนหลังเขาพอดื่มนมเสร็จก็ถามเอ้าสวดคุณครูสวดมาเลยไหมสวดธรรมจักรเลยไหม
อืมค่ะ
ก็คุณครูก็ประมาณการนะว่าน้องก็น่าจะพอใจบ้างแล้วล่ะ <laughs>
อืมค่ะ แสดงว่าน้องเขาก็รู้แล้วว่านี่คือกิจวัตรเลยนะคะต้องทำประจำๆแล้วน้องๆเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยเขาก็เลยแบบอยากที่จะสวดเวลาที่น้องสวดไปค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ไปฟังนะคะได้ฟังตอนเย็นนะคะก็รู้สึกว่าน้องสวดไปแล้วก็สนุกนะคะมีท่อนที่เขาแบบท่อนที่เขาได้นะคะก็จะแบบจ้ำเลย
ชอบ <laughs> ชอบ
<laughs> สนุกสนานค่ะก็ดีเหมือนกันนะคะทำให้น้องๆเนี่ยได้รับได้ศึกษาแล้วก็ซึมซับพระพุทธศาสนานะคะที่เข้ากับตัวเขาด้วยค่ะอันนี้ดีมากๆเลยค่ะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามีโครงการบรรพชาสามเณรค่ะที่โรงเรียนนี้มีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
โรงเรียนก็ได้นำนักเรียนที่เขาสมัครใจเข้าไปร่วมบวชกับโรงเรียนใกล้เคียง
ค่ะ
ที่โรงเรียนดอนยางวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม
ค่ะ
มีบริเวณกว้างขวาง
อื
เหมาะในการ
ม
เป็นศูนย์บวชนะคะ
อืมค่ะ
น้องส่วนหนึ่งก็ได้พระอาจารย์ฝึกสวดธรรมจักรมาจากตรงนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็ทำให้สวดได้คล่องขึ้น
อื ม ก็ทำให้คล่องขึ้นเยอะเลย่
ใช
เห็นอยู่ค่ะยังมีเด็กผู้ชายตัวโตหน่อยใช่ไหมคะอา
นั่นแหละค่ะที่เขาได้ไปบวชมา
ถึงว่า อ๋อ ค่ะถึงว่าเมื่อวานนี้ไปนั่งอยู่ข้างหลังน้องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สวดเก่งจังเลยสวดเหมือนหลวงพี่เลย <chuckles> ค่ะดีมากๆเลยค่ะน้องไปโครงการบรรพชาสามเณร1พรรษาใช่ไหมคะ1ภาคฤดูร้อน
ใช่ถึงภาคฤดูร้อนค่ะ
อ๋อไปกันหลายคนไหมคะ
ที่โรงเรียนเราก็ไปประมาณ 5-6 คน
อืม1ทีมได้เลยอืมค่ะ
<laughs> 5-6 คน
ค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะ ให้คุณครูช่วยเล่ากิจกรรมที่โรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนที่ นอกในโรงเรียนนี้ทำกิจกรรมทำความสะอาดใช่ไหมคะทำความสะอาดในโรงเรียนนะคะคุณครูได้ให้นักเรียนเนี่ยรับผิดชอบตามเขตพื้นที่นะคะแล้วก็เวลาที่มีอย่างวัดมาวัดเคยให้นักเรียนไปช่วยงานด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะให้เขาไปช่วย
อ๋อ อืมค่ะก็จะมีพวกงานกฐินใช่ไหมคะงานกฐินเข้า
ค่ะงานกฐินวันสำคัญต่างๆ
พรรษาออกพรรษาน้องๆก็มีส่วนร่วมในชุมชน
ใช่ ค่ะ
ค่ะและค่ะและนอกจากนี้น้องๆก็ในเด็กที่โรงเรียนนี้เป็นวีสตาร์ทั้งโรงเรียนถูกต้องไหมคะ
วัน ใช่ค่ะ
อืมค่ะน้องๆก็จะได้ทำกิจวัตรกิจกรรมนะคะแล้วก็ยังมี5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ค่ะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่น้องทำมาทั้งหมดนี้ค่ะคุณครูสรุปเลยนะคะว่าคุณครูเนี่ยมีความประทับใจ อะไร ในโครงการเด็กดีวีสตาร์และคุณครูคิดว่าน้องๆเนี่ยได้ประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในโครงการคุณครูก็ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วกิจวัตรก็จะเป็นการสร้างนิสัยตั้งแต่ตื่นนอนถึงเข้านอน ซึ่งโครงการอันนี้บูรณาการเข้ากับโรงเรียนวิถีพุทธได้เป็นอย่างดี นะคะ
อืม
ได้เป็นอย่างดีเราก็ทำโดยการปฏิบัติจริง ก็จะเกิดคุณนิสัยจริง ถ้าเราทำได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
คือก็ต้องตอกย้ำซ้ำ เดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งติดเป็นนิสัย นิสัยไม่ได้ฝึกได้แค่วันสองวัน
อืมถูกต้องค่ะ
มันต้ องใช้เวลานานมาก
ค่ะ
เหมือนกับดอกกล้วยไม้ที่ว่าออกดอกช้าฉันใด ก็จะ
สวยงาม
สวยงามฉันนั้น
ค่ะ อืม
นะคะ ก็ อันนี้นะคะคุณครูก็ ประทับใจตรงนี้ว่า เราสามารถแก้ปัญหาสังคมได้ตั้งแต่ตัวเด็กจนถึงของระดับชาติเนี่ย มันต้องเริ่มจากนิสัย ต้องปลูกให้มีคุณธรรม
อืม
เพราะว่า นิสัยดี ก็จะไปสามารถกำกับความรู้ให้นำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร ไม่ผิดศีลผิดธรรม
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณครูได้ฝากอะไรถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังของโครงการเด็กดีวิสตาค่ะนั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนั่นเองค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูง กราบขอบพระคุณ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีโครงการดีๆ สู่โรงเรียนเพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ โครงการเด็กดีวิสตา บวชสามเณรภาคฤดูร้อน กฐินสำริด โครงการต่างๆที่ได้ฟื้นฟูศีลธรรมของเด็กๆเยาวชน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ด้านนิสัยทำให้เด็กๆรักบุญกลัวบาปรักการทำความดี ได้ รักษาศีลห้าได้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนของลูกมีความสะอาดมากขึ้นเป็นระเบียบ เด็กๆได้ร่วมมือกันทำ เพราะกิจกรรมได้ปลูกฝัง นิสัยของเขาผ่าน5ห้องชีวิต ตั้งแต่ตื่นนอน ถึงเข้านอน แล้วยังปลูกฝังให้เป็นผู้มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ รักเคารพพ่อแม่ เด็กๆก็ได้ไปกราบเท้าพ่อแม่ ก่อนนอน พ่อแม่ก็ ให้พรลูกๆให้เป็นเด็กดี คำพรของพ่อแม่ก็ติดตราตรึงใจของลูกก็เป็นผังสำเร็จที่ให้ลูกเป็นคนดีในอนาคต สิ่งดีๆต่างๆที่ลูกได้รับในโครงการ ทำให้ลูกประทับใจอย่างยิ่ง การแก้ปัญหาของสังคม ต้องเริ่มที่นิสัย ที่เด็กต้อง มีนิสัยที่ดีแล้วก็ นำนิสัยนั้นไปควบคุม ความเก่งของนักเรียนให้ไปใช้ในทางที่ถูกต้อง สังคม ก็จะ อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เด็กก็จะ เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่เก่ง แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในสังคม สังคมก็จะสงบร่มเย็นโดยรวมด้วยโครงการฟื้นฟูศีลธรรมนี้เจ้าค่ะ ลูกกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างยิ่งเจ้าค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็ได้เคลียร์คัตชัดเจนกันแล้วนะคะกับโรงเรียนวัดถิ่นปุราค่ะจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่มีคุณครูทั้งเก่งและดีและยังมอบความสุขเล็กๆนะคะแต่ว่าความสุขเล็กๆอันนี้เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ค่ะเรียกได้ว่ายังรากลึกไปให้น้องๆตลอดชีวิตเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ปัทมาเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเราขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วกับรายการวิสตาเคลียร์คัตชัดเจนและช่วงหน้าบบีจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการนำความดีของเหล่าน้องๆเด็กดีวิสตาที่โรงเรียนไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ